จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคอโวหัวหน้าของเอเลี่ยนมีอาการประหลาดโดยร่างกายของเขาเริ่มละลายเป็นเมือกและถ้าหากช่วยเหลือไม่ทันเนี่ยเขาจะตายในไม่ช้าเวรละสินี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วทีมงานจะช่วยยังไงได้บ้างแต่ละคนยิ่งบื้อๆอยู่แล้วจะช่วยได้ไหมเนี่ยสุดท้ายเรื่องราวว้าวุ่นจะจบลงยังไงคอโวจะรอดและพาทีมหนีไปจากโลกได้หรือเปล่าไปหาคำตอบกันได้ในสรุป Solar Opposites ซีซั่นที่สาม อี พี ที่หนึ่งครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ เรื่องราวเปิดมาในโลกหลังกำแพงหลังผ่านเหตุการณ์อะไรมามากมายเนี่ยดูเหมือนในโลกใบนี้จะสงบสุขสักทีเราจะเห็นหญิงสาวคู่หนึ่งจีบกันอยู่และนัดเจอกันในช่วงหลังเลิกงานชายคนนั้นพาเธอมาที่ที่ลับที่หนึ่งที่จะทำให้ทั้งคู่สามารถเปลื้องผ้าและกระโดดลงน้ำไปด้วยกันอย่างสบายใจเหมือนกับในหนังหลายๆเรื่องแต่ทว่าผู้ชายกลับถูกอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยดึงลงไปข้างล่างก่อนจะมารู้ว่าไอ้หมอเนี่ยมันอำแฟนสาวขำๆแต่ดูเหมือนผู้หญิงจะไม่เล่นด้วยเพราะรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเหมือนกันแต่ที่ไหนได้ผู้ชายนั้นแกล้งเป็นถูกดึงแต่ผู้หญิงกลับโดนอะไรใต้น้ำไม่รู้ดึงลงไปจริงๆลากไปลากมาเลือดสาดเต็มไปหมดก่อนจะหายลับไปใต้น้ำตามมาด้วยผู้ชายที่กระโดดลากลงไปเช่นกันเป็นการเปิดตอนที่ทิ้งปริศนาใหญ่เอาไว้ว่าโลกหลังกำแพงตอนนี้มีตัวอะไรถือกำเนิดขึ้นกันแน่ภาพตัดมาที่ฝั่งของเอเลี่ยนชาวชลอเปียนของเรากันบ้างคอโวพูดปลุกใจลูกทีมในที่สุดยานก็ซ่อมเสร็จอีกครั้งและครั้งนี้คงถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะจากดาวเคราะห์สุดเสียงเครงนี่ไปสักทีเอ่อปีที่แล้วเองก็พูดแบบนี้นะในการออกยานครั้งนี้ดูเหมือนจะมีคอโวคนเดียวที่รู้สึกดีใจแฮะแต่ช่างเถอะวันนี้จะเป็นวันที่น่าจดจำของพวกเราแง่ๆไอชาปล่อยยานได้คอโวสั่ง เอ ไอ ของยานแต่ทว่ายานกลับปล่อยตัวไม่ได้เพราะสมาชิกในทีมยังไม่ครบคอโวก็งงเอ้ามันก็มากันครบแล้วไม่ใช่เหรอวะเลยหันไปเช็คดูไอ้เวรเอ้ยไอ้เทอรี่มันเอารูปผู้หญิงมาแปะไว้แล้วขุดบ่อจนเป็นรูลงไปใต้ดินเหมือนกับเรื่องชอแชงหนังแหกคุกในตำนานเป๊ะๆแถมคนอื่นๆก็เอาด้วยดูท่าว่าพวกมันจะไม่ค่อยอยากจะกลับจริงๆแล้วแฮะมัวแต่เล่น Infinite Slipper and Slide ซะเพลินเลยแต่ทว่าเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอยู่ๆคอโวก็ล้มลงและพบว่าขาของเขานั้นกำลังละลายจนจะขาดเวรแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยคอโวกับทีมงานเดินทางมาที่โรงพยาบาลเซนโจโดยหมอวินิจฉัยว่าอาการของคอโวนั้นคล้ายกับสุนัขตอนเป็นเริมคือโครงสร้างเซลล์ของเขาเนี่ยมีหน่วยรับความรู้สึกที่จะทำงานต่อเมื่อคนในฝูงทำหน้าที่ของตัวเองไม่ขี้เกียจจนเกินไปและนั่นหมายความว่าถ้าคนในทีมของคอโวนั้นยังเหลวแหลกแบบนี้อยู่เนี่ย ดี เอ็น เอ ของเขาจะสลายลงเรื่อยๆเพื่อหาหมาหรือเอเลี่ยนตัวอื่นมารับช่วงต่อนั่นเองสรุปง่ายๆคอโวมี ดี เอ็น เอ ที่ขึ้นอยู่กับความขี้เกียจของทีมงานถ้าเพื่อนพ้องไม่ขยันทำหน้าที่ของตัวเองหัวหน้าอย่างเขาจะละลายเพื่อหาจ่าฝูงคนใหม่ตามสัญชาตญาณนั่นเองคอโวรู้สึกสิ้นหวังอย่างมากและนั่งโซชีของตัวเองหลังกลับมาถึงบ้านซึ่งก็สิ้นหวังจริงแหละเพราะเทอรี่ยาบิวแลกและก็เจสซี่เนี่ยมาแอบปรึกษากันว่าจะปล่อยให้คอโวละลายไปนั่นแหละพวกเขาจะได้ไม่ต้องมาทำงานอะไรบ้าบออีกส่วนยาบิวแลกนี่เลือดร้อนไปเลยจะเอาปืนยิงคอโวไปให้จบๆเขาจะได้พ้นทุกข์สักที แต่ยังดีที่พลาดเป้านะทั้งสามกลับมาปรึกษากันอีกครั้งและตัดสินใจจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเพราะถ้าขาดคอโวไปเนี่ยจะไม่มีคนทำงานบ้านให้กับเราแน่ๆเลยให้ไอชาอธิบายแผนให้ฟังอีกครั้งมีการย้อนอดีตให้ดูถึงภารกิจของชาวชลอเปียนเราจะได้เห็นยายูแลกเป็นรปภที่แข็งแกร่งมาก่อนและคอยปกป้องทุกคนส่วนเจสซี่นั้นเป็นนักสำรวจคอยบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างในขณะที่เทอรี่รับหน้าที่สำคัญที่สุดอย่างการดูแลปูป้าให้ดีเพราะปูป้านั้นมีพลังในการปรับสภาพพื้นผิวดวงดาวได้ทุกคนได้ว่ามีหน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจนและพร้อมลุยภารกิจครั้งนี้มากๆและปฏิญาณกันเพื่อคอโวจัดไปทุกคนเพื่อคอโวทุกคนได้ประสานมือกันเป็นสัญญาของการทำงานที่ดีแต่เออตัดพามาอีกทีปุ๊บพวกมันก็กลับมาเล่น Infinite Slipper and Slide ต่อซะงั้นจนคอโวต้องมาเตือนสติและเอาทุกคนขึ้นยานใหม่ครั้งทีเนี้ยถึงเวลาที่จะต้องไปจริงๆแล้วสินะคงไม่มีใครหนีลงจากยานอีกหรอมั้งแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นอีกจนได้เพราะไอชาบอกว่ายานยังออกไปได้ถ้าทุกคนไม่เอาชิ้นส่วนของตัวเองที่ทิ้งเอาไว้ในโลกกลับขึ้นมาบนยานด้วยเวรละใครแม่มทิ้งชิ้นส่วนของตัวเองเอาไว้วะเนี่ยคอเวอร์ก็เลยเอาเครื่องตรวจจับชลอเปียนมาเช็คโอ้โหทีมงานมันได้ทิ้งชิ้นส่วนของตัวเองเอาไว้ทั่วโลกเลยงานนี้ภารกิจเลยต้องเป็นการตามเอาชิ้นส่วนของพวกนั้นกลับมาโดยทิ้งให้ปูป้าอยู่บนยานตัวเดียวแต่ขนมพัฟที่ปูป้ากินเนี่ยมันดันหมดพอดีเจ้านี่ก็เลยแอบหนีออกจากยานและเข้าบ้านหมาของตัวเองไปแล้วขับหุ่นยนต์มนุษย์ออกมาแทนเขาตรงไปหาสาวคนหนึ่งและฟาดกันไปเรียบร้อยก่อนจะสร้างความสัมพันธ์กันโดยที่สาวคนนั้นไม่รู้เลยว่าเธอกำลังคุยกับเอเลี่ยนตัวน้อยอยู่เออไม่รู้ได้ไงวะเนี่ยและที่สำคัญคือปูป้าต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากสาวคนนี้ด้วยขณะที่ทีมงานของคอโวแบกเขาขึ้นหลังมาเพราะขาได้ละลายไปแล้วก็ตามเก็บชิ้นส่วนจนเกือบครบขาดก็แค่สองชิ้นสุดท้ายที่ทิ้งเอาไว้ก็คือก้นของยามิวแลกกับก้นของเจสซี่ที่หลุดไประหว่างฝึกกายกรรมกับคณะกายกรรมนั่นเองแต่ทว่าระหว่างที่ทั้งคู่มาตามเอาชิ้นส่วนเนี่ยเพื่อนเก่าที่เป็นนักกายกรรมได้ขอให้ทั้งคู่ขึ้นโชว์แทนหน่อยได้ไหมเพราะมีคนบาดเจ็บตอนซ้อมสองคนพอดีมันก็ยินดีขึ้นโชว์ให้และจบลงอย่างสวยงามเอออย่างน้อยก็รู้เลยนะว่าสองคนนี้มีความสามารถพิเศษแบบนี้ด้วยเอาล่ะตานายและเทอรี่นายได้ทิ้งชิ้นส่วนอะไรเอาไว้หรือเปล่าเนี่ยซึ่งเทอรี่ก็ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีชิ้นส่วนหลงเหลืออยู่ในโลกแล้วแต่พอใช้เครื่องตรวจจับชลอเปียนปุ๊บโอ้โหเพียบเอ็งไปทำอะไรไว้วะเนี่ยเทอรี่ยืนคิดอยู่นานจนนึกออกอ๋อต้องเป็นไอ้เจ้านักสังคมวิทยามาลคอมแกลดเวลแน่ๆตอนนั้นเขาทั้งคู่รักกันและแอบไปหากันบ่อยๆในทุกเช้าเทอรี่ต้องกัดแขนตัวเองจนขาดและแอบหนีไปตลอดไม่งั้นถ้าดึงแขนมาแล้วปล่อยให้มันตื่นนะมันจะพลาดถึงเรื่องมนุษยชาติทั้งเช้าแน่ๆและนั่นแหละคือชิ้นส่วนก้อนสุดท้ายที่เราต้องไปตามหากันในขณะที่ด้านของปูป้าผู้หญิงที่เบื่อพ่อของตัวเองมากได้วางแผนปอกลอกพ่อของตัวเองโดยให้ปูป้าเป็นหนอนบ่อนไส้ก่อนที่ปูป้าจะยืนยันว่าแผนสำเร็จแน่ๆและก็ยื่นตั๋วบินไปเม็กซิโกให้กับเธอและขายฝันว่ามันจะเป็นชีวิตที่มีความสุขมากแน่ๆภาพตัดมาที่ชาวแก๊งพวกเขาเดินทางมาเจอกับแกลดเวลนักเขียนรางวัลการันตีเพียบเทอรี่รู้จักกับหมอนั่นจริงๆและตัดสินใจจะขึ้นไปเพนท์เฮาส์กับหมอนั่นสองคนโดยที่คนที่เหลือจะถูกเชิญให้ไปพักผ่อนในโซน วี ไอ พี อย่างดีในฐานะแขกคนพิเศษ ทุกอย่างมันก็ดูไปได้สวยแหละ เทอร์รี่กับแกรดเวลขึ้นมาข้างบนด้วยกัน และคุยกันย้อนความหลังอันแสนหวาน แต่พอถึงช่วง peak ปุ๊บ อยู่ๆในหัวของแกรดเวลนั้นก็มีแขนสีเขียวๆงอกออกมาซะอย่างนั้น เวรแล้วนั่นมันแขนของฉันนี่หว่าแกรดเวลก็เลยอธิบายว่าเทอร์รี่ใจดำมากๆที่ทิ้งแขนพวกนี้ให้เน่าตาย แกรดเวลก็เลยมอบเป้าหมายให้พวกมัน มอบชีวิต มอบงานที่ดีให้ จนแขนพวกนี้ได้กลายเป็นสุดยอดนักเขียนรางวัลไปแล้ว ก่อนจะสั่งให้กลุ่มแขนรุมตืบเทอร์รี่ที่ทิ้งพวกมันไว้แบบนั้นเป็นการแก้แค้น ภาพตัดมาที่สามหน่อจากที่คิดว่าจะได้ไปโซน วี ไอ พี สุดพิเศษ แต่กลับไม่ใช่ พวกเขาถูกส่งมาสู่ศาลท้ายเรือต่างหาก พวกมันหลอกเรา มันจะเอาเราไปทิ้งลงน้ำ ทีมงานก็เลยเอาคืนด้วย skill กายกรรมที่ฝึกมา และไหวพริบสุดเทพของคอโว เอาชนะพวกนั้นมาได้ในที่สุด ขณะที่ด้านของปูป้านั้นเขาเข้าบริษัทและ present งานได้เทพมากๆ จนถึงขั้นทุกคนยืนปรบมือให้หลังการประชุมท่านประธานได้เรียกเขาเข้าไปคุย และชายคนนั้นก็คือพ่อของผู้หญิงที่เขาฟาดมาเมื่อคืนนั่นแหละครับหมอนี่มันจับไตบางอย่างได้ว่าปูป้ามีอะไรที่ผิดปกติ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร เออถามจริงไม่รู้เหรอวะเนี่ย และก็เตือนว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวของเขาอีก และเซ็นเช็ค สิบ ล้านดอลลาร์ให้ เพื่อให้เขาหายไปจากชีวิตของลูกสาว แต่ปูป้านั้นไม่ยอม ฉีกเช็คนั่นทิ้ง และเสนอข้อเสนอใหม่ไป ซึ่งเป็นอะไรที่ what the f มากๆเพราะปูป้านั้นไม่ต้องการเงิน สิบ ล้านดอลลาร์ เขาต้องการแค่พัฟที่กินหมดไปแบบเหมาทั้งโรงงานนั่นแหละ ก็เราจะรู้ว่าปูป้าได้วางแผนจีบหญิงสาวคนนั้นที่เป็นลูกสาวของเจ้าของบริษัทพัฟมาตั้งแต่แรกให้เธอตกหลุมรัก และหลอกตบทรัพย์เธอเพื่อให้ได้กินขนมฟรีๆนั่นเอง เออจริงๆเองเอา สิบ ล้านดอลลาร์นั่นมาซื้อโรงงานนี้เลยก็ยังได้นะขณะที่ด้านของเทอร์รี่เขากำลังจะถูกแขนของตัวเองปลิดชีพ แต่ดีที่พวกเพื่อนของเขาตามมาช่วยได้ทัน แต่ก็ถูกกลุ่มแขนโจมตีอยู่เหมือนกันทว่าเมื่อคอโวตะโกนสั่งพวกมันปุ๊บ แขนนั่นกลับเชื่อฟังคำสั่งของคอโวซะงั้น เพราะทางชีวภาพเนี่ยคอโวเป็นหัวหน้าภารกิจของพวกมันนั่นแหละ งานเนี้ยพวกเอเลี่ยนก็เลยเป็นต่อ และจะพาแขนนั่นกลับขึ้นยานด้วย แต่แกรดเวลนั้นไม่ยอม ยาวิแลกเลยยิงปืนสมองกลับใส่มัน ทำให้หมอนั่นมีสมองที่โง่ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อน และพาพวกหนีออกมาก่อนที่คอโวจะละลายจนหมดเกลี้ยง แต่ทว่าขณะที่รีบมากๆเนี่ยปูป้าก็รีบเช่นกันทำให้ทั้งแก๊งกับปูป้าบังเอิญมาเจอกันที่ท้องถนนพอดี และรถก็ชนคว่ำกันไปหมด แต่เป็นปูป้าที่ชิงหนีไปได้ซะก่อน ขณะที่ยานของแก๊งสตาร์ทไม่ติด ปูป้าก็เลยรีบวิ่งขึ้นยานและขนขนมขึ้นไปซ่อนไว้ทั่วทุกมุมของยาน แล้วก็แอบไปนั่งบนยานที่เดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวแก๊งได้ตามขึ้นมาบนยานภายหลัง และเตรียมตัวปล่อยยานออกเรียบร้อยแต่ให้ตายเถอะ ปัญหาเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อยานที่ถูกปล่อยขึ้นมากลับร่วงลงมาเพราะน้ำหนักเกินจากพัฟของใครก็ไม่รู้ ทุกคนต่างก็โทษกันไปกันมา โดยไม่รู้เลยว่าตัวการที่แท้จริงก็คือปูป้าที่นั่งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ในช่วงท้ายนี้คอโวได้กล่าวลาทุกคน และขอโทษกับทุกเรื่องที่ผ่านมาที่เข้มงวดเกินไป และไม่เห็นค่าคนในทีม เขาอ่ะมันหมกมุ่นกับการออกไปจากที่นี่ จนละเลยเพื่อนร่วมทีม ในการสร้างแวดล้อมที่ดีในการทำงาน ฉันขอโทษนะพวกนาย ไปเล่นสไลเดอร์ให้หนำใจเถอะ ไม่ต้องห่วงฉัน ปล่อยฉันเละเป็นเมือกไปเลย นี่คือคำสั่งสุดท้ายจากฉันผู้เป็นกัปตัน ทุกคนแยกย้ายกันไปเล่นสไลเดอร์ ซึ่งทำให้คอโวรู้สึก happy มากๆ และทันใดนั้นเองอยู่ๆขาของเขาก็งอกออกมาซะอย่างนั้น ความรู้สึกผิดของเขาและความเสียสละเนี่ยได้เชื่อมทีมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นมากๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาปกติ โดยที่คอโวได้ตัดสินใจที่จะอยู่บนโลกนี้ต่อไปเป็นครั้งแรก หลังต่อต้านมานาน เป็นการจบการเปิดตอนแบบปลายเปิดได้ดีมากๆว่า หลังจากนี้พวกมันจะทำอะไรกันต่อเนี่ยหลังจากปักหลักอยู่บนโลกแล้ว โดย อี พี นี้จะปิดจบที่ฉากของเทอรี่ที่แอบเข้ามาที่บ้านของปูป้า สรุปแล้วไอ้สองคนเนี้ยมันแอบตกลงกันอย่างลับๆ ในดีลที่จะตบทรัพย์พัฟกองใหญ่นั่นแหละ และเป้าหมายต่อไปก็คือ ซี อี โอ อีกคนหนึ่งนั่นเอง และ อี พี นี้ก็จบลงด้วยภาพของหญิงสาวคนนั้น ที่ปูป้าหลอกให้มารอที่สนามบิน เพื่อบินไปเสวยสุขกันที่เม็กซิโก อย่างน่าเศร้า เออ เอ็งนี่ก็เลวใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ปูป้า เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนเปิดของ Solar Opposites ในตอนเปิดของซีซั่นที่ สาม ยังคงความเก่าเอาไว้ได้แบบไม่ลดละเลยนะครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ถ้าใครชอบริกกับมอร์ตี้หรือไซไฟเก่าๆนะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยแหละครับ เพราะคนสร้างมันคนเดียวกันไง พี่จัสตินโรแลนด์นี่แหละครับ ว่าแต่ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบให้เราเล่าเรื่อง Solar Opposites เนี่ย ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ